โอ้ยดูเขานอน วันนี้ไม่มีอะไรมารบกวน นอนสบายเลยฮะนอนโคตรสบายเลย ดูดูดู นอนหันหัวชนกันอยู่นี่นะ ฮะ นอนสบายเลย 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 ไปไปไป กวนกวน กวนแมว กวนแมวน้อย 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 อะอะอะ ตื่นแล้ว ขนาดกวนยังไม่ตื่นเลยเนี่ย ขนาดกวนยังไม่ตื่นเลยอะอะ อะอะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ตกที่นอนแล้วน่ะ ตกแล้วน่ะ นอนยังไง พื้นกระเบื้องก็จะเย็น ฮะ ฮะ เถิบมาหน่อยแล้ว เถิบขึ้น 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 เออ โอ้ย อ่ะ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  เออ เอานอนไป เฮ้ย เฮ้ย